ตรู่ตื่นมาพร้อมฝัน ตลาดร้อนแรงทันที กราบเหมือนสนามรบ เราต้องยืนหยัดและพร้อมรบ โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ ราคาขึ้นลงไม่เคยคาดเดา ต้องรู้จักการรุกและการถอย ข้อมูลช่วยเราตัดสินใจ อย่าให้ความกลัวมาทำให้พลาด โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ สู้เพื่อชัยชนะที่เราตั้งใจให้ตลาดนี้เป็นเพื่อนเราตลอดไป โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมือ หนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ ราคาขึ้นลงไม่เคยคาดเดา ต้องรู้จักการรุกและการถอยถอย ข้อมูลช่วยเราตัดสินใจ อย่าให้ความกลัวมาทำให้พลาด โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงาแต่มีหน เช้าตรู่ตื่นมาพร้อมฝัน ตลาดร้อนแรงทันที กราบเหมือนสนามรบ เราต้องยืนหยัดและพร้อมรบ โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ ราคาขึ้นลงไม่เคยคาดเดา ต้องรู้จักการรุกและการถอย ข้อมูลช่วยเราตัดสินใจ อย่าให้ความกลัวมาทำให้พลาด โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมื หนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ สู้เพื่อชัยชนะที่เราตั้งใจให้ตลาดนี้เป็นเพื่อนเราตลอดไป โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็นเสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงาแต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอราคาขึ้นลงไม่เคยขาดเตาต้องรู้จักการรุกและการถอยถอยข้อมูลช่วยเราตัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ประเด็น HOT ในวันนี้นะคะ วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันกับอีกหนึ่งตลาดนั่นก็คือตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ นับตั้งแต่คุณทรัมป์มีการประกาศในเรื่องของนโยบายภาษีคุณผู้ชมตั้งแต่ เก้า เมษายน วันนี้ เก้า กันยายน ห้า เดือนที่ผ่านมาแล้ว ปรากฏว่าตลาดหุ้นเวียดนามขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็มาทำ all time high ด้วย แต่คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมว่าช่วงนี้มักจะมีข่าวสารออกมาเต็มเลยว่าตลาดหุ้นเวียดนามฟองสบู่กำลังจะแตกแล้วนักลงทุนต่างชาติกำลังจะต้องหนีตายแล้ว สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนั้นไหม มันอยู่ในสภาวะที่ฟองสบู่มันกำลังปะทุเต็มที่ไหมในตลาดหุ้นเวียดนามหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ก่อตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ถามใครไม่มีใครรู้จริงเรื่องนี้หรอก แต่ว่านักลงทุนที่เขาไปลงทุนในตลาดเวียดนามเขามีกลิ่นอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม เดี๋ยวคุยกันในวันนี้นะคะ กับคุณสุธนสิงหสิทธางกูรค่ะ กรรมการและผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนต่างประเทศ สมาคมนักลงทุนประเทศไทยคุณแจ็คกี้ค่ะ คุณแจ็คกี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จอยครับ
จริงๆตลาดหุ้นเวียดนามต้องบอกว่าใครที่อยู่ในตลาดหุ้นเวียดนามตอนนี้พี่คิดว่ากำลัง enjoy เลย เพราะมันทำ all time high บ้านเรายังตุ้มๆต่อมๆอยู่แถวๆนี้เลยนะ แต่เวียดนามขึ้นขึ้นตลอดจริงๆแล้วขึ้นก่อนช่วงคุณทรัมป์ประกาศเรื่องของภาษีอีกด้วยแต่เขย่าลงมาหน่อยนึงตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาตลอด แต่พอขึ้นมาจนถึงณวันนี้กลับมี มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีข้อมูลออกมาว่าเฮ้ยตลาดหุ้นเวียดนามฟองสบู่กำลังจะแตกแล้วนะ สถานการณ์นักลงทุนในประเทศเองก็ใช้บัญชีมาจิ้นเยอะ แต่เอาจริงๆนะ ข้อมูลพวกนี้พี่ก็เคยคุยกับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนที่ไปลงทุนในตลาดเวียดนาม เขาบอกว่ามันเป็นสภาพตลาดปกติ ที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนั้น คุณแจ็คกี้ที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามมีสัญญาณอะไรที่มันบ่งบอกไหมว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังจะแบบว่าโอ้โหถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเตรียมหนีตายจากตลาดหุ้นเวียดนาม
เออผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเรื่องปรากฏการณ์พวก margin เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องที่เจอบ่อยๆเวียดนามเนี่ยก่อนหน้านี้รอบปี
อืม
สองพันสิบแปด ก่อนโควิดอะไรเงี้ยก็มีสัญญาณ foreign sell มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับรอบการขึ้นทุกรอบก็จะมีสัญญาณการขายของต่างประเทศแล้วก็ก็มีสัญญาณการซื้อที่ใช้ margin ของนักลงทุนในประเทศแล้วก็นอกจากปี สองพันสิบแปด ก็มี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าแต่ว่ารอบเนี้ยความแตกต่างคือ ไอตัวเลเวลเลทเนี่ยสูงกว่าที่เคยอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ว่าถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามคาดอะไรเงี้ยเวลามัน trigger force sell ปุ๊บมันจะ trigger ได้เร็วและแรงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยเชิงพื้นฐานโดยเชิงโครงสร้างของตลาดทุนเวียดนามอ่ะมันเป็นตลาดของรายย่อยฉะนั้นพอเป็นตลาดของรายย่อยเราต้องยอมรับว่าคนเวียดนามส่วนใหญ่เขายังไม่ได้รวยเนาะแล้วก็
อืม อืม
wealth ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นเนาะมันเป็น wealth ของรายย่อยฉะนั้นเขาอ่ะอยากจะหาเงินในตลาดหุ้นเพื่อไปซื้อบ้าน ฉะนั้นบางทีเขาลงทุนด้วยเงินหลักหลักคิดเป็นเงินบาทเนาะเอาแบบหลักไม่กี่หมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาต่อให้ margin max อะความเสียหายมันก็นิดเดียวเขาทำงานอยู่ไม่ถึงปีเขาก็ได้เงินก้อนนั้นกลับมาฉะนั้นเขาก็รีบรวยเร็วเขาก็ margin อัดเต็มข้อเลยอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติครับก็เจอมาเรื่อย
อืม ค่ะคำว่า leverage ตอนนี้มันสูงกว่าในอดีตมันหมายความว่าไงคุณแจ็คกี้
ก็คือเราต้องยอมรับว่าพอดัชนีราคาหุ้นหรือราคาหุ้นหรือ Market Cap ของหุ้นที่คนเวียดนามซื้อเนาะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะมีวงเงิน Margin ที่สามารถจะไปซื้อหุ้นตัวอื่นได้อีกกู้ได้อีกอะไรเงี้ยอ่าพอหุ้นขึ้นเขาก็สามารถดอโลนเพิ่มพอดอโลนเพิ่มเขาก็เสพติด
อืม
Margin เขาก็ไปซื้อเพิ่มอีกซื้อเพิ่มอีกเหตุการณ์เนี้ยมันก็เหมือนเป็น spiral แต่เป็น spiral ด้านดีเนาะจนวันหนึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าบริษัทไม่เป็นดั่งใจหรือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเรื่อง tariff ใหม่ reciprocal tariff หรือมีอะไรที่ทำให้แบบมันเกิดการกระทบคราวนี้มันก็จะเกิดแบบเรียกว่า black swan ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกๆรอบของการตกลงมันเหมือนเป็น
อืม
healthy correction เนาะผมบอกเสมอว่าจริงๆแล้วอ่ะสองปีเนี้ยมันเป็นปีทองของทั้งจีนทั้งเวียดนามเนาะมันถือ่ว่าเป็น
ใช
Ride the Dragon เลย แต่ dragon เวียดนามอ่ะมันอาจจะมีความที่แบบเฮ้ยเป็นมังกรเด็กมากกว่า
อืม
มีการใช้เลเวลเลทเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับก็มีความสุ่มเสี่ยงตรงเนี้ยแต่ทุกรอบที่มัน correction เป็น healthy หมดนะครับแล้วก็สามารถทำ
อืม
all time high ใหม่ได้หรืออย่างตอนที่มีภาษีเรื่องทรัมป์อะครับเวียดนามโดนหนักสุดแต่พอลุกก็ลุกเร็วสุดแล้วก็วิ่งวิ่งได้มากสุดภายในเวลาปีเนี้ยดัชนีหุ้นเวียดนามพูดถึงดัชนีนะครับขึ้นถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าในเวลาปีกว่าเนี้ยครับตั้งแต่มกราปีที่แล้วดัชนีหุ้นเวียดนามก็น่าจะแทบทำ all time high แล้วก็ขึ้นมาประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็แทบจะสูงที่สุดตลาดหนึ่งของโลก
อืม
คู่คี่สูสีกับตลาดจีนดีกว่าอ่า
เออใช่คู่คี่กันมาเลยเดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณแจ็คกี้ตอบคุณผู้ชมนะคะว่ามันมีความเสี่ยง เพิ่มขึ้นไหมในรอบนี้หรือว่าจะเป็นแค่การ correction แล้วจะกลับมาแข็งแกร่งได้แต่ว่าอยากให้คุยกันถึงสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนเราบอกว่าตลาดที่มันจะมีฟองสบู่อ่ะมันมักจะไม่มีปัจจัยอะไรมา support แต่เศรษฐกิจเวียดนามดีดี จี ดี พี โตมาก มันจะมีอะไรที่แบบว่าจะเป็นความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจไหม
ก็จริงๆก็มีนะครับจริงๆทั้งเราต้องยอมรับว่าจริงๆกลุ่มที่ขึ้นมาเยอะที่สุดกลุ่มหนึ่งในช่วงแบบปีนี้เลยนะครับก็คือกลุ่ม banking sector อะไรเงี้ยครับอ่าเพราะว่าจริงๆแบบพอมันสามารถโตแบบ
อืม
double digit แล้วแบบจริงๆมีเงินเท่าไหร่ปล่อยก็แบบได้เยอะอะไรเงี้ยแล้ว นิม จริงๆก็เยอะ นิม ของแบงก์เวียดนามถ้าพูดแล้วตกใจนะครับมันประมาณสี่ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เท่าไหร่นะ
แต่ถ้าบอกสี่สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ
สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เพราะมันมันมีรายย่อยเก็บการชำระล่าช้าอะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูเปรียบเทียบกับ เอ็น พี แอล อะไรเงี้ยมันก็อยู่ระหว่าง หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์อีกบางทีเราก็ตกใจเข้าไปอีกบางทีเราอยู่ใน stage ที่เฮ้ยทุกอย่างเราดูตกใจไปหมดในตัวเลขเวียดนามแต่ประเทศไทยผมอยากจะบอกว่าเราเคยผ่านช่วงนี้มาก่อนนะครับ
อืม
ผ่านช่วงที่เราเอาเงินอะไปฝาก แบงก์เนาะได้ดอกเบี้ยปีหนึ่งสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราต้องขอกู้ปีหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม
ถูกไหมครับเออ แต่ว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่เฮ้ย ทุกอย่างมันก็ดูดีอะไรเงี้ยแบงก์ก็อยากให้กู้เรากู้ดอกเบี้ยแพงเราก็ซื้อบ้านได้บ้านก็ราคาขึ้นมากกว่าทุกอย่างมันก็ดูแบบสวยงามกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็เป็นตัวเลขที่ถ้ามาเปรียบเทียบกับไทยไม่ได้ไทยเราอยู่ในช่วงที่แบบโอ้โหลดดอกเบี้ยลดแล้วลดอีกลดจนไม่รู้จะลดไปถึงไหนละลดจนมันเหลือแบบหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มันเป็นอยู่คนละ stage กันอันนั้นเขาอยู่ใน stage ที่แบบเฮ้ย อยู่ในช่วงกู้มาทำธุรกิจแต่ว่าดอกเบี้ยแพง เอ็น พี แอล เยอะอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ภาพรวมดีถ้าดูจากงบ คิว สอง ที่ออกมาอะไรเงี้ยครับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทในเวียดนามเติบโตนะครับแล้วเติบโตสอง
อืม
digit ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมซึ่งเป็นการเติบโตที่ต้องบอกว่าที่แข็งแกร่งสัญญาณเตือนจากแบงก์มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโห เอ็น พี แอล ถล่มทลาย แต่ว่ามันมีความน่าจะเป็นในอนาคตเหรอคุณจิกกี้ว่ามันมันมีโอกาสที่จะเกิดสัญญาณเตือนจาก จาก banking sector
ก็เราต้องยอมรับว่าวันเนี้ยแบงก์อะกลับมา fair value มากขึ้นดีกว่า เพราะจริงๆอะ crisis รอบก่อนเมื่อสามปีที่แล้วอะหุ้นที่ลงหนักที่สุดก็คือหุ้นกลุ่ม property เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้น
ของวิกฤตเศรษฐกิจ
ของ อ่าวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
property crisis ของเวียดนามอย่างนี้ดีกว่าเวียดนามผมมองว่าเหมือนเป็น China plus one ครับละกันพอเขาเห็นสัญญาณอะไรจากประเทศจีนปุ๊บเขาก็พยายามจะเดินตามเขาไม่ได้มองว่าเป็นไทยนะแล้วก็เดินตามไทยเขาเห็นจีนบอกว่าเฮ้ยฟองสบู่อสังหามันเริ่มก่อตัว เขาต้องเจาะทำลายฟองสบู่ก่อนเวียดนามเอาบ้างเลยใช่ไหมเดินตามกันเลยเวลาแทบจะติดกันเขาเห็นบริษัทในประเทศจีนที่เก่งๆอ่ะพยายามจะไปส่งออกอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะทำสินค้าส่งออกแล้วก็พยายามจะเชื้อเชิญให้มี
อืม
เอฟ ดี ไอ มาก็ เวียดนามก็ทำเหมือนกันแล้วก็ทำต่อเนื่องด้วยแต่อย่างหนึ่งที่เวียดนามพยายามทำละแต่ทำตามจีนไม่ได้มันมีอีก sector หนึ่งเรียกว่า sector เทคโนโลยีเนาะถึงแม้เวียดนามวันนี้จะทำได้ดีกว่าไทยมากๆเนาะแต่ว่าก็ยังห่างจากบริษัทที่เป็น
อืม
platform business เป็นธุรกิจแบบ เทคโนโลยี เอ ไอ robotic อะไรพวกเนี้ยครับซึ่งก็มีโอกาสนะครับว่าเวียดนามก็ มีโอกาสจะมาแตะ sector นี้แต่ประเด็นของ sector เนี้ยมันเป็นประเด็นที่ว่าพอมันทำแพลตฟอร์มเสร็จมัน winner take most winner take all อะไรเงี้ยครับเวียดนามตอนนี้ก็ adopt เทคโนโลยีมาใช้เหมือนไทยอะไรเงี้ยครับเวลาจะทำตามอะไรเงี้ยมันก็มีความยากและมีความที่เป็นไปไม่ได้อะครับ
อืมความเสี่ยงไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่าแต่ว่าในเมื่อในเมื่อคุณแจ็คกี้บอกว่าเวียดนามมีจีนเป็น role model เป็นต้นแบบเขาก็น่าจะสามารถที่จะต่อยอดไปได้ไหมในท้ายที่สุด
ก็ ไม่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าจริงๆเวียดนามตอนนี้มันเจริญเติบโตด้วยค่าแรงที่มันถูกแล้วก็เป็นโรงงานหนึ่งของโลกย้ายจากจีนมาเวียดนามด้วยค่าแรงที่มันถูกมากแล้วก็พวก เอฟ ที เอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแล้วก็ ซี พี ที พี พี ที่เขาส่งออกไปยุโรปส่งออกไปอเมริกาภาษีต่ำอะไรเงี้ยจริงๆเราบอกว่าเราเราตอนนี้เราคุยกับทรัมป์ได้ภาษีมาถูกกว่าเวียดนามเปอร์เซ็นต์หนึ่งแทบไม่มีผลเลยนะครับสองปีนี้ค่าเงินเวียดนามค่าเงินดองเวียดนามมันถูกไปประมาณสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยเออมันแตกต่างกันมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็
อืม
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวียดนามชนชั้นกลางเติบโตเวลาผลิตในประเทศเวียดนามนอกจากส่งออกอย่างเดียวเขายังขายในประเทศเวียดนามได้อีกอะไรเงี้ย ฉะนั้นผมว่าเวียดนามอยู่ในช่วง timing ที่ดีอยู่ในช่วง enjoy อะไรเงี้ยตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงที่ว่าไม่ได้ว่า Ride the Dragon แบบ free flow แบบเมื่อ สองสาม ปีก่อนแล้วเนาะตอนนี้มันเป็นอยู่ในช่วงทดสอบเลยว่าหุ้นที่เราอยู่อ่ะมันเป็น
อืม
bubble ไหมถ้า bubble อ่ะเราก็อาจจะไม่ต้อง ride the dragon ขนาดนั้นเราก็อาจจะต้อง trim ออกบ้าง
ค่ะ
สัญญาณที่ก่อให้เห็น bubble ตอนนี้ก็สัญญาณที่แรงที่สุดก็อยู่ในกลุ่มวินกรุ๊ปเนาะเออแต่ละตัวแบบภายในเวลาหนึ่งปีตัวที่ขึ้นแรงที่สุดขึ้นเกือบสามเด้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าวินกรุ๊ปเขาก็มีความที่แบบเป็น
อืม อืม
conglomerate ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามตอนที่เขาปั่นหุ้น
ค่ะ
VinFast เนาะเข้า NASDAQ ด้วยวิธีที่แบบ stack ไอ เหมือน backdoor อะ backdoor listing อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถปั่นหุ้นแบบ VinFast ขึ้นมาใหญ่อันดับสองอันดับสามของโลกเลยนะถึงแม้มันจะแบบเป็นชั่วคราวแต่เราก็เห็นสัญญาณความที่เขาแบบเออมี
อืม
money game สูงในกลุ่มนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแตกเป็นกลุ่มได้ไหม ในมุมของคุณแจ็คกี้ถามต่ออีกนิดเดียวคือถ้าพูดถึงเศรษฐกิจเวียดนามและการที่เขาจะโตต่อไปได้ในอนาคตอะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของการ เชื้อเชื้อเชิญให้นักทุนเข้ามาลงทุนเยอะๆ เอฟ ดี ไอ นั่นแหละแต่ว่าพอเจอเรื่องภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขีดความสามารถในการแข่งขันของเขาลดลงไหมหรือว่าในอนาคตมันก็ยังเป็นเนื่องจากแรงงานเขาถูกอ่ะมันก็ยังเป็นเป้าหมายที่จะเห็นเม็ดเงินเข้ามาเพื่อให้เขาสามารถจะเติบโตในทางด้านเศรษฐกิจได้ต่อ
อ่าอย่างถ้ามันเป็นธุรกิจดั้งเดิมพวกการเมนต์เนาะหรือกลุ่มอีเล็กที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงจริงๆอย่างซัมซุงนี่เขามีนิคมซัมซุงเลยเนาะหรืออย่างกลุ่มการเมนต์เสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยด้วยความที่ค่าแรงมันถูกมากอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งออกผมว่าตอนเนี้ยเขาก็ยังมีความได้เปรียบอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ชนชั้นกลางเขาเติบโตแล้วก็บริโภคในประเทศอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันมีประเด็นเรื่องของคุณภาพมากกว่าอะไรเงี้ยครับ อ่าจริงๆบริษัทอย่าง
อืม
Nike Adidas Puma อะไรเงี้ยพอเขาย้ายจากจีนมาเวียดนามอะไรเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยคุณภาพของแรงงานเวียดนามไม่เท่าจีนแล้วก็จีนก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วค่าแรงเขาแพงเนี่ย เขาก็จะโดน terminate เนาะเขาก็จะโดนถูกเลิกจ้างสิ่งที่จีนทำเนี่ยทำได้ดีกว่าไทยคือจีนก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาแบบลีนิงสามหกหนึ่งอันต้าอะไรเงี้ยแล้วก็สร้างแบรนด์เสร็จขายขายแข่งกับ Nike Adidas แล้วก็ภายในเวลาห้าปีนะครับ ยอดขาย Nike Adidas Puma New Balance ในจีนนี่โอ้โหลดลงต่อเนื่องห้าปีเลยเพราะเขารู้คนจีนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาซื้อ Nike ไซซื้อ Adidas แล้วมัน made in เวียดนามไม่พอคุณภาพมันไม่เทียบเท่าลีนิงหรืออันต้าเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ่าตอนเนี้ยเวียดนามผมว่าเขาก็ต้อง enjoy ช่วงที่เป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม เนาะหรือ โอ ดี เอ็ม ให้แบรนด์แต่วันหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องเหมือนประเทศไทยว่าเขาสามารถสร้างแบรนด์ได้ไหมตอนนั้นประเทศไทยก็มีหุ้นห้าเด้งสิบเด้งเป็นพวกโรงงาน โอ อี เอ็ม เนาะแล้วเราก็รู้สึกแรงงานเราเป็นแรงงานที่ตั้งใจทำงานอ่ะแต่วันหนึ่งอ่ะที่ค่าแรงเราแพงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็โดนทิ้งถูกไหมครับทิ้งไปจีนแต่ปัญหาคือถ้าเราโดนทิ้งแล้วเราสามารถสร้างแบรนด์ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับเฮ้ยเราก็เดินต่อได้แต่พอดีธุรกิจส่วนใหญ่
อืม
เราสร้างแบรนด์ขึ้นมาชดเชยไม่ได้ก็มีบางธุรกิจการเมนต์นะครับที่เป็น โอ อี เอ็ม แล้วสามารถสร้างแบรนด์ได้อะไรเงี้ยครับแต่แบรนด์เราอาจจะเป็นแค่
อืม
domestic play อะไรเงี้ยยังไม่ได้ขนาดเป็น global เท่าแบรนด์จีนอะไรเงี้ยครับ
งั้นฟังดูธุรกิจที่จะเป็น star ดวงใหม่ไม่น่าจะแจ้งเกิดแบบโดดเด่นในตลาดหุ้นเวียดนามได้
ก็ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆเวียดนามเนี่ยเก่งมากเลยแล้วก็บริโภคในประเทศก็เติบโตแล้วเขาก็เป็นโรงงานที่จะส่งออกไปทั่วโลกนี่ ที่ดีอันหนึ่งเลยแต่ประเด็นคือสิ่งที่เขาต้องกลัวเลยก็คือเป็น คู่แข่งที่มาจากจีนหรือ business model ที่มันลักษณะเป็นมังกรฟ้าเนาะมาในลักษณะแบบเป็นแพลตฟอร์ม
อืม อืม
business เป็น e-commerce เป็นธุรกิจแบบก้าวหน้าอะไรเงี้ยเพราะพอเป็นธุรกิจพวกเนี้ย บางทีอำนาจทำลายล้างมันสูงโดยมันไม่สนใจเลยว่าคุณจะเป็นค้าปลีกที่มันเก่งขยายสาขาได้หกเจ็ดพันสาขาแต่เขามีแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่เขาส่งของจากอีคอมเมิร์ซอ่ะเขาแทบไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่เลยอะไรเงี้ยครับมันเป็น
อืม
มันเป็นคู่แข่งนอกอุตสาหกรรมที่น่ากลัวดีกว่าเวียดนามก็อาจจะ enjoy ได้อีกสักห้าปีสิบปีแล้วสุดท้ายต้องดูว่าเขาสามารถทำแพลตฟอร์ม business ขึ้นมาได้ไหมเพราะว่าห้าปีถึงสิบปีข้างหน้ามันเป็นยุคของเทคโนโลยีเนาะเป็นยุคของ เอ ไอ ยุคของ robotic อะไรเงี้ยครับหรือยุคของ
ค่ะ
e-commerce
อืม ห้าปีสิบปีนี้เชื่อมโยงถึงตลาดหุ้นไหมคุณแจ็คกี้หรือว่าตลาดหุ้นดูมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแจ็คกี้เล่าให้ฟังคืออย่างของวินกรุ๊ปอย่างเงี้ย มันก็อยู่ในข่ายที่แบบขึ้นมาด้วย margin เยอะแยะมากมายมหาศาลละมันมีโอกาสมาที่จะแตกเป็นกลุ่มๆไปแตกเป็นส่วนๆไป
เอ่ออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ เรื่องที่ concern เลยครับผมว่าจริงๆถ้าเราอยู่ รู้สึกว่าหุ้นเวียดนามมันแพงเกินไปอะมันไม่ได้ขายทั้งตลาดนะครับคุณก็ต้องพิจารณาเป็นตัวตัวตัวไหนที่เรารู้สึก bubble แล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ยเราก็ trim ขายไปซึ่งการขายทุกครั้งอ่ะผมก็จะบอกว่ามันก็คือการขายหมูแหละเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะขายตรงที่
อืม
bubble ได้ใหญ่ที่สุดแล้วแต่เราจะพอ valuation คร่าวๆได้เนาะว่าตรงเนี้ยมันคือสัญญาณ bubble หรือตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่หุ้นถูก เฮ้ยเราก็หมุนไปซื้อหุ้นถูกแต่การที่หมุนไปซื้อหุ้นถูกมันก็ สร้าง pain point อีกว่าพอเราซื้อเสร็จมันไม่ได้เป็น bottom อ่ะมันถูกเสร็จมันก็ถูกลงมาอีกถูกลงมาอีกแต่เราพอจะ valuation ได้ว่าเราไม่ได้อยู่ในฟองสบู่แล้วเราก็มาอยู่ในหุ้นที่ under value อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ในในฐานะที่เป็นนักลงทุน วี ไอ เวลาที่เราอยู่ในตลาดที่มีคนบอกว่าเฮ้ยฟองสบู่มันจะแตกแล้วนะคุณแจ็คกี้กลัวไหมหรือว่าไม่เป็นไรมันแตกอันไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเราไม่ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในหุ้นที่มันมีโอกาสที่ฟองสบู่แตกเท่านั้นก็พอ
จริงๆผมต้องบอกตามตรงนะครับผมลงทุนทุกวันนี้ว่าผมก็ตามหาฟองสบู่ลูกต่อไปอยู่ <laughs> ผมผมไลรอ ride the bubble อยู่ใช่ไหมเราลงทุนเราไม่ได้ต้องการจะให้หุ้น under value ไปตลอดปีตลอดชาติวันที่เราซื้ออะเรารู้อยู่แล้วมัน
อืม
under value แต่วันที่เราจะขายอะเราก็รอให้
ค่ะ
bubble ซึ่ง bubble พอมันมามันสร้างความสุขให้นักลงทุนมากอะไรเงี้ยประเด็นคือตลาด
อืม
bubble จริงๆมันไม่ได้อันตรายเท่าหุ้นในพอร์ตคุณนะมีแต่หุ้น bubble ถูกป่ะ
อืม
ตลาด bubble เฮ้ยหุ้นในพอร์ตเรามันอาจจะมี bubble อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกเนี้ยมันก็ enjoy เราก็ได้ trim ขายไปตรงเนี้ยเออตอนเนี้ยมันเป็น sector bubble ละกันมันไม่ได้ bubble ทั้งตลาดอะไรเงี้ยแล้วก็ คิว สอง ที่งบการเงินมัน confirm ออกมาอะไรเงี้ยมันก็ถือว่า ผมว่ามัน positive นะอ่ามันเดินหน้าต่ออะไรเงี้ยครับก็ถือว่า
อืม
ลงทุนหุ้นรายตัวละกันไม่ได้ลงทุนตลาดแล้วก็สิ่งที่เป็น bubble เป็น bubble ที่ดีละกันครับ
ค่ะสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ก็คือถ้าเราไปเจอเพื่อนนักลงทุนที่เป็นคนเวียดนามแล้วเขาใช้บัญชี margin เยอะๆแล้วเขาเกิดถูก force sell อะไรเงี้ยมันจะกระทบกับเราไหม เพราะอันนี้เราน่าจะไม่รู้ข้อมูลจริงๆอ่ะ
โอ้ตัวเลข margin นี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในความคาดหวังของคนเวียดนามเขารู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสเนี้ยแหละคุณก็ต้อง margin max ไปเลย
อืม
และจริงๆเราต้องยอมรับว่าคนเวียดนามเขาลงทุนด้วยสัดส่วน wealth เขามันน้อยมากอะไรเงี้ยเขาก็อยากรวยเร็วแต่ถ้าจริงๆตรงเนี้ยมันเปลี่ยนฐานหลายๆคนเขามองว่าเฮ้ย อี เอ็ม อัปเกรดปุ๊บโอ้โหหุ้นมันต้องวิ่งแบบก่อนหน้านี้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ววิ่งหลังจากเนี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมบอกตอนเนี้ยตลาดมัน educate แล้วนะมัน educate ขึ้นเยอะเวลาที่ อี เอ็ม อัปเกรดเนี่ยข่าวเนี้ยมันเล่นมานานละตอนเนี้ยมันไม่ใช่
อืม
headwind แล้วนะมันคือ tailwind ละอ่าก็คือหลายๆคนพอรู้เรื่องเนี้ยแหละแล้วเวลามันวิ่งอ่ะมันวิ่งล่วงหน้าผมว่ามันไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบละมันอาจจะวิ่งข้างหน้าก่อนอัปเกรดประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละแล้ววันที่ประกาศจริงๆอ่ะ tailwind มันอาจจะเหลืออยู่แค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ต้องหา new catalyst ของหุ้นที่คุณลงทุนหรือตลาดหุ้นที่คุณลงทุนไอ้เรื่องเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็น headwind เหมือนก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ทุกวันนี้คุณแจ็คกี้ลดสัดส่วนการลงทุนในตลาดเวียดนามลงบ้างไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าผมขายหมูตัวใหญ่ละกันตั้งแต่ สองสาม ปีก่อนเนาะที่ผมมีโอกาสขายหุ้น เอฟ อาร์ ที อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับพอร์ตมาเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive ตอนเนี้ยถ้าจะเอาเอาจากจุดสูงสุดของพอร์ตเวียดนามเท่ากับผมลดพอร์ตไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วละกันผมถืออยู่ประมาณ
อืม
ยี่สิบ และไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยผมก็ค่อยๆ trim ออกในกลุ่มที่ bubble ด้วยอ่าฉะนั้นหุ้นของผมอ่ะต่อให้ตลาดมันแบบ correction ลงมาผมรับรองเลยหุ้นในพอร์ตผมมันแทบจะ healthy correction ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ถือเป็นการปรับออกไปเยอะมากนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแปลว่าแปลว่า คุณแจ็คกี้ก็รอโอกาสเหมือนกัน
ก็จริงๆพอดีเห็นโอกาสในประเทศจีนเนาะพอเห็นโอกาสในประเทศจีนจริงๆเงินเราจำกัดแล้วเงินมันอยู่เวียดนามแล้วเราเห็นสัญญาณ
อืม
bubble ในกลุ่มที่เป็นค้าปลีกร้านขายยาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับจริงๆรันเวย์ต่อไปอ่ะเขาก็ชัดนะว่าเป็นผู้ชนะแต่ผมชอบลงทุนตอนจังหวะที่มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะไรเงี้ยพอจังหวะมันชัดมากบางทีมันอาจจะเหลือ
อืม
upside อีกสักเด้งสองเด้งอะไรเงี้ยผมก็ชอบแบ่งปันให้คนอื่นผมไม่ชอบเก็บให้มันเต็ม max เต็มหน่วยอะไรเงี้ยถูกไหม บางทีเราก็มีน้ำใจให้ตลาดบ้างอย่าไปขายจนมันยอดดอยเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม <laughs> แต่คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมคุณเจ๊เก้บอกว่าได้ขายได้ทริมหุ้นเวียดนามออกไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะแต่ในมุม
ก็เป็นการขายหมูนะครับ
อ่ะนี่อย่างนี้เราขายหมูนะแต่ในมุมกลับกันนะคุณแจ็คกี้ต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นเวียดนามอ่ะกลับมาอยู่ในโฟกัสของนักลงทุนไทย สองสาม ปีที่ผ่านมานี้นะจังหวะที่คุณแจ็คกี้ออกพอดี มีอีกบางส่วนแหละซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่มากกลับไปขี่มังกรตัวน้อยต่อจากคุณแจ็คกี้ ถ้าเขาเห็นข่าวนะตอนนี้ก็คือแบบโหตลาดหุ้นจะแตกฟองสบู่จะแตกแล้วในขณะที่ฟังคุณแจ็คกี้คุณแจ็คกี้บอกจริงๆมันก็มีโอกาสนะแต่คุณแจ็คกี้ถอยออกมาดูข้างนอกละ เขาควรจะพิจารณาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างถ้าเขายังอยู่ในตลาดหุ้นเวียดนาม
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะตอนเนี้ยมันก็ผ่านยุคทองของการลงทุนหุ้นเวียดนามไปแล้วนะครับผมกล้าพูดเลยว่าไปแล้วเพราะจริงๆเมื่อสิบปีก่อนที่ผมลงทุนแล้วมีโอกาสซื้อหุ้นถูกๆและตีแตกหุ้นอ่ะหุ้นส่วนใหญ่มันเป็นหุ้นฮานอยจริงๆหุ้นใหญ่จริงๆอ่ะไม่ได้ถูกแล้วก็ upside ไม่ได้เยอะแล้วแต่เราอะสามารถซื้อด้วยสัดส่วนที่เยอะของพอร์ตได้แต่ณวันเนี้ยผมว่าหุ้นถูกมีไหมยังพอมีแต่ว่าหุ้น super stock ที่ราคาแบบ fair value หรือ under value ผมว่าน้อยน้อยลงเต็มทีแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขารู้สึกว่ามันแพง bubble มันออกไปแต่ผมอยากจะบอกว่ามันก็ยังมี story เหลืออยู่ถ้าคุณกระโดดออกตอนเนี้ยบางทีคุณก็อาจจะพลาด long term story ของเวียดนามอะไรเงี้ยครับแต่ long term story ของเวียดนามผมว่ามันต่างจาก long term story ของจีนเวลามัน bubble ตอนเนี้ยมันจะไม่มีทาง bubble ได้เท่ากับธุรกิจใหม่ๆเหมือนประเทศไทยตอนเนี้ยเราเป็นธุรกิจแบบเรียกว่าเป็น Old economy ละกันเนาะเออเป็นธุรกิจแบบ old economy เวลามันโตอ่ะตลาดก็ไม่ได้ให้ value เท่ากับพวก new economy พวก tech พวก เอ ไอ พวก robotic อะไรเงี้ยพวกเนี้ยเวลามันทำดีนิดเดียวนะแล้วเวลามันเป็นผู้ชนะตลาดมองว่าโอ้โหรันเวย์มันได้อีกสิบปียี่สิบปีแต่ตอนเนี้ยถ้าคุณอยู่ในหุ้นแบบค้าปลีกโรงพยาบาล หรือ หรือเกี่ยวกับโรงพยาบาลสนามบินที่มันแบบมันโตอ่ะผมว่า bubble ได้แต่ bubble มันจะไม่แบบลูกใหญ่เท่ากับธุรกิจในกลุ่มเทคโนโลยีอะไรเงี้ยแต่ข้อดีคือพอ bubble ลูกมันไม่ใหญ่เวลามันเกิด correction อ่ะมันก็ไม่ได้โดนลงโทษรุนแรงเท่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะอยู่ในช่วงที่แบบคุณอ่ะพยายามจะหาซื้อหุ้น under value หรือว่าคุณอยากจะหาซื้อหุ้นที่มันแบบจะเป็น the next bubble อะไรเงี้ยครับ
ถ้าสองวิธีนี้ ถ้าสองวิธีนี้ วิธีไหนน่าจะดีที่สุด ถ้าเราจะลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม
จริงๆเวียดนามผมว่าเหมาะเหมาะกับที่จะลงทุนหุ้นที่มันตอนเนี้ยนะครับปันผลเยอะๆอะไรเงี้ยให้ยิวที่มันแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อืม ที่คุณแจ็คกี้บอกว่ามันมีแบบยี่สิบ
อ่ะ
สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเยอะแยะเลยใช่ไหม
อ่าห้าปีก่อนเนี่ยหุ้นทางหลวงตัวหนึ่งปันผลได้ปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วปันต่อเนื่องได้ห้าปีนะคุณถือห้าปีได้เงินคืนแต่หุ้นตัวเนี้ยมันขึ้นมาประมาณสัก ภายในห้าปีนะเกือบสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแค่ตอนภาษีทำเนี่ยลงปุ๊บมันขึ้นมาอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยปันผลจริงๆอาจจะเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆเขาปันผลมากขึ้นด้วยนะไม่ได้ปันผลลดลงแต่พอดีราคาหุ้นที่มันชูดขึ้นมามันก็ทำให้แบบกลายเป็นดีเวเดนยิวมันอาจจะลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม แต่ก็ยังมีนะแบบระดับ สิบเปอร์เซ็นต์
เกือบเกือบมีครับตอนเนี้ยเกือบเกือบมีหกเจ็ดแปดอะมีเยอะครับแต่ว่าถ้าสิบเลยอะอาจจะแทบอาจจะน้อยมากหรือแทบไม่มี
ค่ะ อืม แต่ฟังดูนะวันนี้นะ ถ้าประเมินจากที่คุณแจ็คกี้ตอบก็คือ มันมีความเสี่ยงแหละที่จะเกิดฟองสบู่แตกได้ในตลาดหุ้นเวียดนาม แต่มันจะไม่ได้เกิดทั้งตลาด มันอาจจะเกิดเป็นบางกลุ่มที่มันขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงกว่านี้ เป็นไปได้ก็ทริมออกบ้างในส่วนที่คิดว่ามันมีความเสี่ยง แต่ว่าหุ้นที่ยังอยู่ในรันเวย์ที่มันวิ่งต่อได้ อันนี้ถือได้ หรือว่าแม้กระทั่งหุ้นที่มันยังอยู่ under value ก็ซื้อได้ แต่ว่าอยากจะเน้นว่าก็อาจจะเป็นหุ้นปันผลเข้ามาช่วยเสริมทัพได้สำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ
ก็เพราะว่าหุ้นหุ้นมันขึ้นมาเยอะพอขึ้นมาเยอะจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะ correction อยู่แล้วครับถ้าเรากระโดดมาช้ากระโดดมาเข้าช่วงนี้ถ้าเรากระโดดไปหุ้น
อืม
growth เลยผมว่าไอ้ช่วงที่มันขึ้นนะคุณไม่ได้ enjoy แต่พอดีคุณอาจจะได้ enjoy ไอ้ช่วงที่มันลงพอดี
Enjoy ขาลงไม่ไหวนะ
อ่าใช่แล้วพอมันถ้าคุณอยู่ defensive ใช่ไหมแล้วตลาดมัน healthy correction มาคุณก็ค่อยสวิตช์หรือเอาปันผลมาซื้อมันก็อาจจะเป็นสเตสเตชัส status ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม วันนี้ชวนคุณแจ็คกี้คุยแค่ตลาดหุ้นเวียดนามก่อนให้คุณผู้ชมที่อยากจะโฟกัสในส่วนของข้อมูลของตลาดหุ้นเวียดนามเอาไปย่อยข้อมูลก่อนนะคะ จริงๆคุณแจ็คกี้อ่ะเปลี่ยนและเปลี่ยนไปขี่อะไรแล้วคะตอนนี้
จริงๆเราก็เปลี่ยนไปขี่มังกรใหญ่เนาะอันนี้เป็นมังกรเล็กอะไรอย่างเงี้ยผมมักบอกคนที่ลงทุนเวียดนามเสมอเลยครับว่าจริงๆโอ้โหเราโชคดีมากนะที่มาลงทุนเวียดนามก่อนเมื่อสิบปีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบ
อืม
enjoy ของเขา Like the Dragon แต่ผมบอกว่าความเสี่ยงเลยของหุ้นเวียดนามคือสุดท้ายแล้วอะเขา enjoy ชนชั้นกลาง enjoy ค่าแรงที่มันถูก enjoy ซี พี ที พี พี ส่งออกแบบภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อีกหน่อยอ่ะมันก็อาจจะเกิดติดกับอะไรเงี้ยเหมือนประเทศไทยอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่สามารถ turn ไปสู่เทคโนโลยีหรือ turn ไปสู่ เอ ไอ robotic หรือธุรกิจแบบ platform business ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ่ะ ก็ติดตามข่าวสารของตลาดหุ้นเวียดนามแล้วกัน แม้ว่าจะมีข่าวดีเข้ามาในหลายๆภาคส่วนแล้วกัน แต่ว่าสัญญาณเตือนจริงๆในมุมของคุณแจ็คกี้ที่เป็นนักลงทุนก็มีสัญญาณเตือนมา เป็น เป็นเขาเรียกก็เป็นสัญญาณเตือนที่น่าจับตาละกันนะคะ สำหรับใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวไว้ชวนคุยใหม่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่จอยกับทันหุ้นด้วยครับสวัสดีครับ
สวัส สวัสดีค่ะ เวลาที่มันมีข่าวสารอะไรเข้ามาคุณผู้ชมแล้วเราเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะจริงไหม มันจะใช่ไหม มันจะทำให้ในเรื่องของการลงทุนของเราเนี่ย มันต้องมีการปรับ มีการพลิกกลยุทธ์อะไรบ้างยังไงนะคะ คุณผู้ชมตรวจสอบได้ เดี๋ยวจะพยายามหานักลงทุนหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในแต่ละส่วนมาพูดคุยกันกับคุณผู้ชม วันนี้ได้คำตอบจากคุณแจ็คกี้ไปแล้วนะคะ เราอาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มเติมบ้างในส่วนของตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ แม้ว่าช่วงนี้ยังคงจะทำ all time high ไปเรื่อยๆนะแต่ทริมออกได้บ้างถ้าหุ้นที่เราคิดว่าฟองสบู่มันใกล้ที่จะแตกละ เป็นไปได้ในทุกตลาดไม่เว้นแม้กระทั่งตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะคะ นี่คือประเด็นฮอตในวันนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้และวันอื่นๆจะเป็นเรื่องอะไรคุณผู้ชมติดตามได้ที่ทันหุ้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
เช้าตรู่ตื่นมาพร้อมฝัน ตลาดร้อนแรงทันที กราบเหมือนสนามรบ เราต้องยืนหยัดและพร้อมรบ